นี่คือเรื่องราวของจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราช ชีวิตของพระองค์เริ่มต้นด้วยการถูกมองข้าม แต่กลับจบลงด้วยการเป็นจัณฑาโศก หรือผู้โหดเหี้ยม หลังจากการแย่งชิงบัลลังก์อันนองเลือดที่ฆ่าชีวิตพี่น้องเกือบทั้งหมด พระองค์ใช้เวลา 4 ปีในการยึดครองอำนาจ และสานต่อความโหดร้ายด้วยการขยายอาณาจักร แต่และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลังสงครามกาลิงคะ ที่ทำให้มีผู้คนล้มตายมากมาย ภาพความสูญเสียทำให้จิตใจของพระองค์แตกร้าว ชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดและน้ำตาทำให้พระองค์ตัดสินใจทิ้งดาบ สวมกาสาวพัสตร์และหันมานับถือพระพุทธศาสนา จากนั้นอโศกผู้โหดเหี้ยมก็กลายเป็นธรรมาโศกราช พระองค์ประกาศใช้หลักธรรมในการปกครอง สั่งสร้างโรงพยาบาล สร้างสถูป และที่สำคัญที่สุด คือส่งพระธรรมทูต9สาย ไปเผยแผ่สันติภาพไปทั่วโลก รวมถึงดินแดนสุวรรณภูมิของเรา นี่คือบทพิสูจน์ว่า แม้กษัตริย์ที่ร้ายกาจที่สุด ก็สามารถเปลี่ยนแปลง และนำพาโลกสู่ยุคแห่งสันติภาพได้ อยากรู้เรื่องราวเต็มๆของการเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไหมครับ กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ